<laughs> ไม่ครับให้เขาอยู่นี่รอดีกว่าแล้ว
สิ้นเดือนนี้ใช่ไหม
รีบกลับมา
หาตังมาซื้อ
เดินเดินทางวันไหนครับ
เดินทางยังยังไม่ได้ซื้อตั๋วครับ น่าจะประมาณกลางเดือน
กลางเดือนกันยานี้เนาะ
สิบห้าประมาณนี้ครับ
ใจหายเลยนะครับ
มีความ
กลับแล้ว
ขอ
อยาก
ค่าตั๋วเครื่องบินคนละนิดหน่อยนะครับ
โอ้ย
คนละห้าบาทสิบบาท
เอ้ยช่างเจรจาเหลือเกิน
กำลัง
ใจให้จิโก้
เออ
ด้วยนะคะเนาะ
อยากอยากให้พี่โกพูดความรู้สึกที่ที่ได้
เป็นไง
มา
ประทับใจ
รู้จักประทับใจอะไรที่
ก็ มาเจอพี่ๆนะครับ รู้สึกว่าอบอุ่นมาก ทั้งหน้าศาลแล้วก็นาลุงด้วย อยู่กันแบบอบอุ่นเนาะไปไหนมาไหนนั่งคุยเล่นกันแล้วรู้สึกสนุกครับ รู้สึกไม่อยากกลับไปทำงานญี่ปุ่นเลย <laughs> รู้สึกว่าใช้ชีวิตชิวๆเหมือนพี่ๆนะอบอุ่นสบายดีครับ กันเอง
ไม่ไม่กลัวแดด
แกล้งกันบ้างเล่นกันบ้างอะไรเนาะ
อะไรประดาถามดังๆหน่อย
ว่าไม่กลัวแดดเหรอคะที่นา
โอ้ยไม่กลัวครับเราอยู่ใต้ฟ้า
คล้ำขึ้นนะตั้งแต่มาอยู่ที่นี่คล้ำขึ้นเยอะ
ผิวผิวเปลี่ยนสี
ครับ มันก็ธรรมดาครับเราเดี๋ยวเราก็ขาวขึ้นได้
จากจิโกเจแปนจะเป็นจิโกบ้านนอก
ญี่ปุ่นแล้วนะคะ
ได้ครับก็บ้านนอกแล้วเกิด
ถ้าถ้าถ้าอยู่อีกเดือนหนึ่งเป็นจิโกจริง ๆ ค่ะจิโกนาลุง
สำหรับคลิปนี้สวัสดี
แต่นี่พี่ถ้าไปญี่ปุ่นก็ขาวเหมือนกันเลย
โอ้ผมเป็นคนขาวอยู่แล้วครับ แต่ก่อนผมไปอยู่เอ่อที่สเปนน่ะ มัน
สเปน
สวีเดนนะ
โอ้สวีเดน
ขาวขาวกว่านี้นะ
เหรอ
เนี่ยครับ
พบกันหรือยังครับ
ผมไปขายถ่านครับ
อ๋อไปขายทาน
พบกันหรือยังครับ
ยังครับ
จิโกนะคะ
เดี๋ยวต้องไปไล่สวัสดีพี่
ครับเอาไปไปสวัสดีพี่
ไปสวัสดีนะ
นึกว่าไปอยู่แคนาดาแล้วไปขายน้ำแข็งใส
โอ้โห
เดี๋ยวหิมะเทราดน้ำแดง
ก็อยู่ปกติค่ะ ทิ้งงานไม่ได้ค่ะทางนี้ ครับผม เป็นไงเปิดสร้างรายได้ได้แล้ว
โอ้ดีใจมากเลยค่ะบนทุกวัน
ไปทะเลครับช่วงนี้
เออไปทะเลโอ้ไปทะเล
บนทุกวันเลยค่ะดีใจมาก
ครับผม
ขอบคุณพี่ก้าวนะคะ
ครับผมขอบคุณครับอ่าฮะไหนว่าจะพาโกโกไลท์ไปอะไร
ไปอะไร
ดันทุรันไปดันอยู่ที่โกต้องมาเคลียร์อ่าต้องมาเคลียร์ต้องมาเคลียร์มาเคลียร์ก่อน
มาเคลียร์
ตรงนี้เลยเมื่อวานนี่บอกว่าจะพาโกโกไลท์ไปดัน
พี่ได้ยานอนหลับหรือยังครับ เดี๋ยวพาไปร้านขายยาเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราต้องจัดเต็มจัดเต็มเดี๋ยววันนี้มาดูดูหน้ายิ้มยิ้มแบบแยงๆอยู่กลัว
ขออนุญาตพี่กรณ์หรือยัง
โกไปใกล้ๆหน่อยเขาเปิดตัวแล้วคู่แล้วพี่โกไปใกล้ๆหน่อย
เนี่ยครับ
ยืนใกล้ๆเสื้อขาว
นี่ครับคนที่เอ่อทำให้ให้ช่องผมกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับขอบคุณมากมากๆครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะให้เขาไปอยู่ด้วยกันผู้หญิงก็อยู่กับผู้หญิงเนาะ
อ่า
ส่วนส่วนเราก็ไปเดินเล่นแถวริมโขง
อืม
ใช่ใช่ไหมใช่ไหม
ตามนั้นค่ะ
แหมตามนั้น
ผมบ้านใจกล้าครับเรื่องนี้
ไฟเขียวไฟเขียวครับ
เดี๋ยวหู
ใจดีจัง
แอบไปแล้วแต่ตามออกมาข้างนอกด้วย
โอ้โห
มาด้วยเลย
ครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดณตรงนี้นะครับ
นี่ครับน้องเอฟซี โอ้โหนี่ครับ
ไม่ใส่
มือนี่พันเป็นปลาหมึกเลย
เหรอเมื่อคืนเนี่ยเหรอ
เออ มือพันเป็นปลาหมึก
เหรอ
พันเพราะอะไรรู้ไหม
ปลาหมึกเริ่มออก
ของกินเยอะ
เหรอโอ้โอ้โหนี่ขนาดอยู่ห่างทะเลนะเนี่ยเออโอ้โหพันเลย เป็นปลาหมึกทีเดียวเอาเมื่อวานมา
ผม
มาไม่เห็น
หกโมงเย็นแล้ว
อ๋อกะว่าจะมาส่งลุง
เบาหอมเลย
เหรอนึกว่ามาส่งลุงก่อนโอ้ไม่ทันนะเนาะไม่มาแต่ตอนไหนอ่ะ ออกจากที่นู่นอะ
เช้าออกมาแต่เช้าหนูออกมาตั้งแต่หกโมง
หกโมงเช้า
ใช่
อันนี้คุณเดินมาหรือว่าคุณขี่รถมา
ขี่มอเตอร์ไซค์มา
ขี่มอเตอร์ไซค์มาทำไมมันนานขนาดนั้น
นานที่ผมผมง่วงนอนผมก็พัก
ฮะ เหรอ
เหนื่อยตรงไหนผมก็พักง่วงนอนตรงไหนผมก็นอน
เอ้า ผมก็ยังงงว่าคุณเดินมาหรือว่าขี่รถมาทำไมมัน
ผมไปนอนอยู่
ทั้งวันเลย
ภูผายนอ่ะชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
ออกไปนอนตรงนั้นเลยเหรอ
ผมง่วงไง
ทำไมมันมันนอนบ้านป้าซอพักผ่อน
ไม่ ถ้าผมอะถ้าผมผมเคยง่วงแล้วผมหลับในลง
เอามันหลับ
ข้างทางไง
หลับในได้ยังไงขี่มอเตอร์ไซค์
ก็นี่แหละ
ลมมันแตกหน้า
ปัญหาผมไง
กระแทกอยู่นะ
เวลาผมง่วงหนักๆผมจะหลับไปเลย
อ๋อไอตอนนั้นที่ได้ข่าวว่าพานมเปรี้ยวลงข้างทางเลยนะ
นั่นแหละ ผมผมหลับไง
แล้วแล้วตอนนั้นมันเป็นยังไงนมเปรี้ยวนี่กระโดดหรือว่ามันลงไปกับรถด้วยหรือยังไง
ก็ไม่รู้ เพราะว่านมเปรี้ยวมันก็หลุดไปเลย
หลุดไปเลยเหรอนมเปรี้ยวโดดหนีโอ้
ไม่มันมันคงหลุดออกจาก
แล้วมันเจ็บไหมนมเปรี้ยวมาถลอกบอกเปิดไหมไม่มีอะไรเลย แล้วเราเป็นไง เราถลอกไหม
ก็เจ็บที
เจ็บเหรอ
รถทับขาไว้อยู่
เหรอโอ้แล้วนมเปรี้ยวมันยืนดูไหม
มันก็มันก็ตื่นตัวมันก็ตื่นตกใจ
โอ้ตกใจอยู่ใช่ไหม
ตกใจมันก็มอง
เริ่มมองเหรอ
แบบมันมันก็
เราเรา
มันมันมันกลัวไง
อ๋อมันกลัว
ใช่มันกลัว
คืออยู่ๆก็ลงไป
ใช่
โอ้
คือผมลืมตาขึ้นมาทีหนึ่งรถลงข้างทางแล้ว
เอ้าเหรอคือตอนนั้นเนี่ยยังไงก็ล้ม
ก็เอาคืนไม่ได้แล้วไง
อ๋อไม่ได้แล้วเหรอ
เพราะก็คือคือปล่อยชนไปเลย
อ๋อ
เพราะว่าตรงป่าตรงนั้นเป็นป่าเป็นป่าเครือไง
อ๋อมันเป็นป่า
เป็นป่าเครือ
เป็นเครือเป็นเป็นเถาวัลย์เป็นอะไรเล็กๆโอ้
ก็คือ วิ่งเข้าไปนี่ มันเป็นเหมือนเราเตะตะเตะฟุตบอลใส่ตะข่ายอ่ะประมาณนั้นเลย
อ๋อ อ๋อมันก็ไม่เจ็บมากเท่าไหร่ดิเออไม่ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
เออไม่เจ็บ
ก็คือเข้าไปในนั้นเลย
เอาซวบเข้าไปเลย
ซวบเข้าไปในนั้นเลย
โอ้คือเราเราสะดุ้งนี้เราซวบแล้ว
ใช่
โอ้
ก็ผมก็ลืมตาขึ้นมาผมก็
เอาตอนนั้นมีใครอยู่เห็นด้วย
ผมก็ลุก ไม่ขึ้น
เหรอ
เพราะว่ามอเตอร์ไซค์มันทับขาผมไว้
อ๋อเอาแล้วมีใครเห็นไหมตอนนั้นอ่ะ
ก็มีรถวิ่งมาข้างหลังเขา
อ๋ออ๋อเขาเห็น
มอเตอร์ไซค์เหมือนกันแหละ
อ๋อเขาเห็นแล้วเขาหยุดดูไหม
ขามาช่วยสองคน
อ๋อเขามาช่วยเหรอ
ช่วยสองคน
อ๋อ
ชาวบ้าน
โอ้
ชาวบ้าน
อ๋อชาวบ้านอ๋อเขามาช่วย แล้วก็มาหมาหมาตอนนั้นหลุดไปแล้วโดดไป
หมามันก็หลุดไปแล้วอ่ะ
อ๋อ
มันก็ไปยืนอยู่ข้าง
อ๋อมันโดดออก
ไหลทาง
มันแสดง
ผมก็ได้สติผมก็บอกว่า
เอาหาหมา
จับจับหมาจับหมาผมไว้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะตกใจกลัว
อ๋อ
ก็มันจะตะเลิดตะเลิดตะเลิดวิ่งหนี
แล้วตอนนั้นมีเชือกอยู่ด้วยไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีเอา
เพราะว่ามันหลุดแล้วหลุดออกจากเชือก
อ๋อ มันจะเตลิดไปแล้ว
ใช่
อ่าโอ้โหเอาตอนนั้นไลฟ์สดอยู่เปล่าหรือยังไง
ไม่ได้ไลฟ์
ไม่ได้ไลฟ์เหรอโอ้โห
ก็รู้อยู่แล้วผมเวลาผมเดินทางผมไม่ไลฟ์อยู่แล้ว
เหรอ
ผมไม่เคยไลฟ์นะเวลาผมเดินทาง
อ้าวทำไมถ้าไลฟ์มันจะเห็นเหตุการณ์ไง
ก็นั่นแหละ
มันจะเห็นเหตุการณ์เลยตอนนั้นนะโอ้โห
เจ้าตั้งไว้ผมก็ลืมคืนมานะ
นี่คราวต่อไปผมจะซื้อกล้องแบบเป็นกล้อง GoPro เลยติดใส่หมวกกันน็อกเลย
อ๋อ ใช่ใช่อย่างนั้น
จะใช้แบบนั้นเลย
อ่า
เวลาเกิดเหตุการณ์ขึ้นผมจะรู้เลย
อ่าใช่ดิเพราะว่าเราไปตอนไหนยังไงโอ้
ใช่
จริง ๆ เนี่ยมอเตอร์ไซค์มันไม่น่าหลับใน เพราะว่าลมมันกระแทกหน้าอยู่
หลับทีพอคนนอนหลับพักผ่อนไม่พอไง
เหรอ
เอาพี่พี่แดงคิดเอา
เหรอ
แม่ลงไปกลางนาเลยเคยหลับ
ผม ผมนอน
เหรอ
ผมนอนตีหนึ่งแต่ผมตื่นตีสามอ่ะ
เหรอ
ผมนอนกี่ชั่วโมงพี่คิดเอา
อ๋อ
สองชั่วโมงไงไหม
อ๋อ
ผมตื่นตีสามเกือบทุกวันเลย
เอาแล้วไปทำอะไรตีสามเนี่ยคุณมาเก็บขยะเหรอ
ก็ตื่นตีสามมาเนี่ยน้องเปรี้ยวเรียกไง
เรียก
เพราะว่าเขาจะร้องยิ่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 งเขาอยากเล่นกับเพื่อนของเขาไง
มันมาเล่นตีสามนี่นะ
ก็นั่นแหละตีสาม
มัน บ้าไปหรือเปล่าเออมันจะมาเล่นอะไรดึกขนาดนั้น
ไม่มันหมาเนาะมันก็มันเรียกกันไง
อ๋อแล้วมันมีหมาตัวข้างนอกไหม
ที่บ้านพักมันจะเรียกกันไงเพราะว่ามัน
อ๋ออ่ะมัน
จะเรียกประมาณนี้แหละตีสาม
มัน มันคุ้นเคยกันขนาดนั้นใช่เหรอมัน
ใช่มันเป็นเหมือนเพื่อนกันเลย
โอ้เป็นเพื่อนไปเลย โอ้แสดงว่ามัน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 เข้ากับตัวอื่นได้ง่ายขนาดนั้นใช่เหรอ
ใช่ เพราะว่าเปรี้ยวมันมันอยู่ที่นั่นมันเป็นขวัญใจเลยนะ
เหรอ
ใช่
โอ้
แต่ว่าพวกหมาพวกนั้นมันได้กินด้วยไง
เออ
เพราะว่า
อ๋อ
เวลาผม
เอาอาหารให้มัน
เวลาผมเอาอาหารมาเนี่ย
เออ
หมาพวกนั้นมันจะวิ่งมา
มาเลย
แล้วผมก็จะเอาให้มันพวกมันกินด้วย
โอ้โห เข้าทางมันเลย
ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเป็นเหมือนลูกสมุนในเปรี้ยวอะ
พ อ๋อมันเข้าทางเลยพอดีเลยโอ้โห
มันเป็นเพื่อนเปรี้ยวเลย
ออ
ทีนี้พอถึงเวลาเนี่ยมันจะมา
มาเลยโอ้โหมันรู้แล้วนี่
ใช่
โอ้แล้วให้เวลาเป๊ะๆเลยโอ้โหนี่เนาะ ดี
ก็นี่แหละตั้งแต่ผมลงคราวนั้นน่ะผมผมไม่กล้าขับเลย
เหรอ เหรอ
แต่ก่อนผมยังกล้าขับนะ
อ่า
แต่ก่อนเวลาผมง่วงผมยังฝืนนะ
ฝืนใช่ไหม
ฝืนขับ
อ๋อ
แล้วพอผม
เอาเราไม่เปิด
ก็ลงเลย
หมวกกันน็อกออกอ่ะให้มันลมกระแทกหน้า
นอน ยิ่งนอนหลับสบายเลยทีนี้
แล้วทำไมอ่ะ
ก็มันเย็นไง
เหรอ
ก็หลับไปเลย
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอโอ้โหมันลมกระแทกหน้ามันยังหลับ
ใช่ลมกระแทกหน้าหลับเลย
ได้ โอ้โห
นี่ผมถึงกลัวมากที่สุดคือผมหลับ
เอาแล้วเกิดเราไม่ใส่หมวกกันน็อกนี่เป็นไงอยู่ในแถวทางถนนสายรองเนี่ย
โอ้ถ้าผมรอดตายจากรอดตายจากมอเตอร์ไซค์หลายรอบแล้ว
เหรอ
หัวนอกพื้นเลย
โอ้โห
แต่ผมใส่หมวกกันน็อก
อ๋อใส่หมวกกันน็อกแล้วคุณหลับไหมตอนนั้นอ่ะ
ไม่หลับ
ไม่หลับ
รถล้มเหมือนนั้น
อ๋อรถล้มใช่ไหม
รถล้มคือ ถนนมันลื่น
อ๋อ
ถนนมันลื่นแล้วเรา
เออ
ฝนตกใหม่ๆอ่ะ แล้วเราเบรก
อ๋อ
เบรกแล้วมันเสียหลักไงหัวเราฟาดพื้นเนี่ย
โอ้โหฟาดหมวกกันน็อกเป็นไง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหมวกกันน็อกก็ไม่เป็นไร
หมวกกันน็อกไม่เป็นไรคนก็ไม่เป็นไร
โอ้
ผมก็ลุกขึ้นมาก็ไปต่อเหมือนเดิม
ไปต่อเหมือนเดิมเอารถไม่พัง
ไม่พัง
อ๋อโอ้โห
คนผมขับรถขับรถมอเตอร์ไซค์วิ่งหนีฝนไง
อ่าโอ้ฝนมันก็ลื่นน่ะเลย
ใช่
อ่าลื่น
ขับขับหนีฝนนะ
โอ้ นี่นะนะ เอฟ ซี ก็บรรยากาศนะครับเนาะเหตุการณ์
ตั้งแต่นั้นมาผมก็ไม่กล้าขับเลย
เหรอโอ้โห
ผมก็ง่วงผมก็นอนเลย
นอนเลย
ก็ผม
ตรงไหนก็ได้
ใช่ตรงไหนก็ได้
สลงศาลานอนได้หมด
ใช่ผมนอนได้หมด
อ๋อหลับไปนานไหม
หลับประมาณชั่วครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งผมก็ไปต่อได้แล้ว
อ๋อแค่นั้นแหละ
ใช่
อ่า
ขอให้ได้นอนน่ะ
ขอให้ได้นอนนี่นะ
กินกาแฟกาแฟนี่ก็กว่าจะมานี่ก็หมดกาแฟไปหลายกระป๋องนะ
โอ้โห
แดง
อืมเหรอ
ตอนแรกว่าจะไปชวนไปชวนอาปูนี่
เป็นไง
แต่ตะปูมันมาก่อน
อ๋อผมก็ถามอยู่เขาบอกว่าเอ้ยจะมาพร้อมกันพร้อมกันเห็นว่าอย่างนั้น
ก็นั่นแหละมันมาไม่ทันหรอก
อ่า
มันอยู่ตั้งไกล
อ๋อ
ขี่รถจากจำปาดงมาสกลก็บ่ายแล้วอ่ะ
เนาะ
มาถึงสกลก็บ่ายแล้วขนาดผมมาเช้านั่นน่ะ
เหรอ
เพราะว่าผมต้องพักพักกินข้าวพักไอ้
โอ้ก็น่ามาแต่เช้า
พักพาไอ้เปรี้ยวไป
อ๋อ
ไอ้เยี่ยวข้างทางมั่งอะไรเนี่ย
อ๋อ แล้วขับรถมาเอาเปรี้ยวมาฝากไว้
พี่แดงมันสะกิดมันสะกิดเหมือนคนเลยนะ
เหรอ
ตอนนั้นผมไม่รู้
มันปวดเยี่ยว
เออมันปวดเยี่ยว
ไม่ใส่แพมเพิร์สให้มันอ่ะ
แดงก็พูดเกินไป
เอามันมีแพมเพิร์สหมาอยู่เนาะเออเออ แล้วมันพอมันสะกิดปุ๊บมันต้องเยี่ยว
ก็ผมไม่รู้ไง
อ๋อ
ผมก็
แล้วมันเยี่ยวไหม
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพอไปเรื่อยทีนี้
มันเยี่ยวไหม อ๋อมันจะสะกิดเข้าปั๊ม
มันโดดลงเลย
อ๋อรถวิ่งวิ่งนี่นะ
มันปวดพอพอพอผมจอดรถปุ๊บมันโดดลงเลย
มันโดดลงเลยเหรอว่ามันสะกิดอะไรนักหนาวะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ทีนี้ผมรู้เลยถ้ามันมาสะกิดผมนะ
รู้เลย อ๋อ
มันจะเอาเท้ามันอ่ะ
อ๋อสะกิดอย่างนี้เลย
เกาเกา
เออ
ไหล่
เข้าปั๊มเข้าปั๊มนี่ใช่ไหม
เออ
อ๋อ
ถ้ามันพูดได้มันก็คงบอกว่าเข้าข้างทางหน่อย
ข้างทางหน่อยเหรอโอ้
มานั้น
นี่นะโอ้โหแล้วมันรู้จริง ๆ นะเปรี้ยวเนี่ย
รู้เหมือนคน
อ่าโอ้โหเอาเบาหอมเพื่อนเพื่อนนี่เพื่อนมาแล้วเพื่อนเขา
เพื่อนเบาหอมมารับไป
อ่าเพื่อน
เบาหอมไป
ฮะเหรอ
เอาจริง
อ๋อเบา
แกนั่งขายไง
ฮะ แกแกรู้จักเยอะ ใช่ไหมเออแกบอกแกรู้จักเพื่อนกันเยอะ
ก็ให้พี่หอมมันนั่งนั่งนั่งท้ายรถไป
อ๋อ อือหือนี่นะ เอฟ ซี คลิปนี้ก็ขอไว้ลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วแชร์กดติดตามช่องแดง Channel ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ